จากฝนที่กระหน่ำลงมานะครับในพื้นที่ของอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็มีไม้ใหญ่ล้มทับบ้านเรือนชาวบ้านเสียหาย โชคดีที่ว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีคนเจ็บ มีรายงานว่าระดับน้ำบริเวณสันเขื่อนคลองพากับในคลองท่ากระจาย มีระดับน้ำทะเลหนุนสูงขึ้นต่อเนื่องครับ เมื่อช่วงเวลา 9:30 น.วันนี้นะครับเกิดเหตุไม้ขนาดใหญ่ล้มทับบ้านของนางยกนาคน้อยภายในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลประสงค์อำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานี ภายหลังมีฝนตกต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้านะครับส่งผลให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายบางส่วน แต่ยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บครับผู้นำชุมชนได้เข้าตรวจสอบสถานการณ์พร้อมเร่งเข้าสำรวจความเสียหาย และให้การช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ผู้ประสบเหตุขณะเดียวกันได้แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ให้เพิ่มความระมัดระวังเนื่องจากยังมีฝนสลับตกและดินอุ้มน้ำจำนวนมากอาจเกิดเหตุไม้ล้มและน้ำท่วมฉับพลันได้หน่วยงานในพื้นที่เตรียมการสนับสนุนการซ่อมแซมบ้านเรือนและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ต่อไปครับ
และเมื่อเวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาที่ผ่านมานะคะ ก็มีการรายงานว่าระดับน้ำบริเวณสันเขื่อนคลองพากับในคลองท่ากระจายมีระดับน้ำทะเลหนุนสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยณเวลานั้นระดับน้ำทะเลสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 2.4 เมตร และอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นลงตามแรงลมที่พัดผ่านพื้นที่ เจ้าหน้าที่จึงขอแจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลตำบลท่าชนะเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พร้อมติดตามข้อมูลจากหน่วยงานท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือหากสถานการณ์ผันผวนเพิ่มเติมค่ะ